สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พิธีฉลองตราตั้งพระอุปัชฌาย์ พร้อมงานไหลทีมงานเสียงวิหค ทุกอย่างที่ได้ทำขึ้นทำด้วยหัวใจของผมและบอสนุ และก็ญาติพี่น้องของผมนะครับ ทางนกพงศกรเนี่ยเขาก็ได้กล่าวนะ เกี่ยวกับเรื่องงานบุญบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่โอ้โหชอบทำบุญมากๆ แล้วก็เป็นคน แบบยังไงอะ คือมีอะไรก็ชอบให้โอกาสนะครับ อย่างรู้ๆกันอยู่อย่างลูกจ๋าน้องอาอายสกุณาพรแห่งเสียงวิหคเนี่ย พ่อนกก็ให้โอกาสน้องอายได้โชว์ศักยภาพ นะครับ แล้วก็โชว์การร้องเพลงเสียงร้องแบบมีเอกลักษณ์มากๆเลย ซึ่งน้องอายเนี่ยก็เป็น หนึ่งใน หมอลำที่มาแรงนะครับ แล้วก็เป็น เยาวชนด้วยนะ คือน้องก็ต้องมีการพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับไม่ต้องรีบก้าวกระโดดไปไหนเนาะ เพราะว่ายังไงก็มีไอดอลนะครับอยู่ข้างๆนั่นก็คือพ่อจ๋าของลูกจ๋านะ พ่อจ๋าของน้องอายสกุณาพรนะครับ เออก็ให้กำลังใจน้องในทุกๆฝีก้าวทุกๆการพัฒนาและการเติบโตนะครับ มาย้อนกลับมาที่พ่อนกพงศกรบ้างนะ พ่อนกเนี่ยเขาก็ นำเงินนะครับ เงินทุกบาทที่ใช้จัดงานหาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของทางนกพงศกรแล้วก็ยานุด้วยนะ ก็คือทั้งสองคนเนี่ยถวายให้สิ่งนี้คือรอยยิ้มและความสุขของพี่น้องชาวตำบลค้อใหญ่ ทุกทุกท่าน ทำเพื่อทุกคนทำเพื่อบ้านเกิดของตัวเอง มีความสุขที่สุดเลยนะ ตุ้มพี่ตุ้มน้องรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ชมคอนเสิร์ตที่เราชอบนะครับ ก็คือได้ทั้งบุญได้ทั้งม่วน ก็คือทำบุญเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้ความมันต่อเลยนะ <laughs> นะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนั่นแหละนะ ขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ทางบอสนกเขาก็กล่าวมานะครับ บอสนุเอ่ยนะอ๋อยเอ่ยพี่ใหญ่เอ่ยขอบคุณท่านนายอำเภอกู่แก้ว ท่านนายก ท่านรองนายก พ่อกำนันทีมงานผู้นำชุมชนทุกๆท่าน คุณครูสมชายนะครับ ขอบคุณน้องซองดูฮีที่มาช่วยงานขอบคุณกู้ภัยอำเภอกู่แก้ว มีความสุขที่สุดเลยนะ เงิน ซื้อความสุขในสิ่งนี้ได้แต่ซื้อใจคนเนี่ยไม่ได้เลยต้องบอกว่าซื้อไม่ได้นะครับ คนต้องใจแลกใจเท่านั้นนะ งานค่อยๆออกมาปังขนาดนี้ก็ต้องแบบ อขอบคุณทุกคนด้วยนะ ทางนกพงศกรเขาก็ กล่าวมานะครับ สำหรับแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจในความใจบุญของนกนะว่าสาธุนับจากคืนวันนั้นผมไม่กล้าออกไปไหนผมอายคน นะ <laughs> ซองดูฮีกล่าวมา ทางพ่อใหญ่อ้วนเสียงวิหคเนี่ยก็บอกสาธุบุญสาธุนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ นกพงศกรเขาเป็นคนนอกจากให้โอกาสคนแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ใจบุญ ใจบุญสุนทานนะครับชอบช่วยเหลือคนยากไร้แล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆนะ สังเกตไหมครับองค์กรของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็จะมีเด็กๆมาเป็นประปรายนะถ้าใครติดตามจะรู้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่คำพูดอย่างเดียวการกระทำเขาก็ เลิศอยู่แล้วว่าไม่ได้ <laughs> การกระทำคือเต็มสิบเลยนะครับนะ อย่างที่บอกไงว่าบางครั้งเนี่ยอย่าไปโม้มากอย่าไปพูดมากนะครับทำดีกว่านะทำเท่านั้นคนที่จะเห็นนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานก็คือการกระทำนะครับส่วนกระทำดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตใจแต่ละบุคคลนะครับสนกพงศกรเนี่ยเขามีจิตใจที่ดีฉะนั้นการกระทำของเขาคือสิบนะครับทุกคนเห็นแฟนคลับรู้ทุกคนรู้หมดนะ ก็เป็นกำลังใจกันไปสำหรับหมอลำเสียงวิหคนะซึ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยตกเทรนครับมาตลอดนะมาเป็นระยะระยะนะครับคือ เดินเขาเรียกว่าอะไรเดินระยะได้อย่างงดงามสง่างามมาตลอดไม่ค่อยมีข่าวเสียนะเสียงวิหคเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวเสียส่วนมากจะมีแต่ข่าวเออดีๆแล้วก็มีข่าวข่าวแบบแปลกใหม่แปลกตาเนาะเออใครรู้ก็ช่วยบอกแอดทีแล้วกันนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตของนกพงศกร นะ แกก็ ทำไปเรื่อยๆแหละนะทั้งบุญทั้งงานแสดงก็คือเรียกง่ายๆว่าก็เต็มที่กับสิ่งที่ทำในทุกๆเรื่อง ก็จะอาจจะมีแบบแผ่วบ้างแต่ก็กลับมายืนได้อย่างสง่างามนะครับถอยไปบ้างแต่ก็กลับมาตลอดเพราะว่าอยู่ในกระแสนะเท่าที่แอดศึกษามันเนี่ยทำการ research แล้วคือ เสียงวิหคเนี่ยจะอยู่ในกระแสตลอดในเรื่องของการ ช่วยเหลือคนเนาะแล้วก็การเรี่ยไรเงินนะครับ
อีกห้าร้อยเมตร ชิดขวา
อ่ะเสียงอ่าสิริเข้ามาแล้วนะไม่เป็นไรนะครับก็พูดต่อนะ เขาจะโดดเด่นเรื่องการช่วยเหลือคนแล้วก็การถวายจตุปัจจัยอ่าเรี่ยไรคนที่เข้ามาดูหน้าเวทีนะครับเนี่ยคือจุดเด่นของนกพงศกรนะนี่คือสิ่งที่เราควรติดตามผู้ชายคนนี้นะเพราะว่า
ชิดขวา
เขามีความ ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะ นกพงศกรเขาก็ได้ถ่ายรูปนะครับมาในชุด เสื้อสีขาวเออเสื้อตะมุตะมิมากเลยนะ
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
รำคาญสิริมากเลยไอ้ดูบอกรำคาญมากเนาะอ่ะพูดต่อพูดต่อ เสื้อสีขาวนะครับเป็นเสื้อแขนยาวลายตะมุตะมิแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปนะสีดำแล้วก็แว่นสีดำนะครับ แล้วก็กางเกงยีนฟูๆนะเป็นสไตล์แบบโหหนุ่มคูลๆชิคๆเลยนะมา เที่ยวนะครับมาเที่ยวงานแล้วก็มาตั้งพิธีฉลอง ตราตั้งพระอุปัชฌาย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ อาที่ผ่านมาในวันที่ สิบแปด นะฮะเอ่อวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ยี่สิบเอ็ด อ่ะก็ต้องดูต่อไปแล้วกันว่าเสียงวิหคเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะ ความเคลื่อนไหวเขาก็มีเยอะนะครับ อ่ะก็มีเรื่องของธุรกิจอ่าใครชอบก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แจ่วบอง หนึ่งร้อย กระปุกสุดท้ายไผ่สิเหมาแจก มื้อนี้เนาะก็คือตามๆกันไปแล้วกันนะสำหรับน้ำพริกธุรกิจก็มีนะงาน อ่าเรื่องของ การแสดงโชว์ ในรูปแบบต่างๆนะครับ เอามา adapt ในองค์กร แล้วก็ เรื่องการเดินทางไปตามต่างจังหวัดด้วยนะก็คือ คนใช้รถใช้ลาเยอะช่วงนี้เนาะก็อันตรายหน่อยถนนลื่นด้วยนะไม่รู้ว่าฝนตกเมื่อไหร่นะครับ แต่ที่รู้คืออากาศก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มานะเราก็ต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะว่าการเดินทางของหมอลำไม่ใช่สบายเนาะทำบุญเสร็จยังต้องไป
อีกสี่ร้อยเมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขสามสี่
ออกงาน ตามสถานที่ต่างๆ ก็เหนื่อยเหมือนกันใครว่าหมอลำไม่เหนื่อยเหนื่อยนะ แต่โนก็ยังไม่พลาดที่จะทำบุญแล้วก็เป็นคนใจบุญ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ติดตัวมาแล้วดีมากๆต่อชีวิตของหัวหน้าหมอลำเสียงวิหคอย่างนกพงศกรนะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ